ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นเครื่องหมายกางเขน ศาสนาคริสต์ หรือไม้กางเขน ที่ปักบนหลุมฝังศพ เพิ่นว่า จะได้ลาภหรือได้เลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงาน หรือการซื้อขายสิดีขึ้น อาจมีโชคลาภในการเสี่ยงเลขนำโชค หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หก สี่ห้า แปดสาม